ของมันนะครับก็คือ f s เท่ากับ i n ที่ก็จำกบบขอบเขตนะครับจาก0ถึง infinity นะครับ e ยกกำลังลบ st คูณกับ f t เทียบกับ dt ครับที่คุณเห็นตรงนี้นะครับก็คือนิยามการแปลลาปาสแบบ o r i ิจินอเลยนะครับก็ได้เคยกล่าวไว้เบื้องต้นนะครับว่า f t ตรงนี้นะครับถ้าผมเอา สิ่งที่ผมสนใจนะครับก็คือฟังก์ชันค่าคงที่นะครับซึ่งฟังก์ชันค่าคงที่เนี่ยมันคือ f t เท่ากับ c นะครับคำว่า c คืออะไร c คือ Constant นะครับเขานิยมกันนะครับก็ถ้าวาดเป็นกราฟนะครับมันจะคงที่อ่ะเนี่ยมีแอมพลิจูดเท่ากับ c ตลอดการเลยนะครับดังนั้นนะครับการนำ c มาใส่นะครับก็ใส่ได้ง่ายเลยนะครับให้ f t เนี่ยเป็น c แทน นึกต่อเลยนะครับถ้าขนาดนี้ f t ถูกแทนค่าด้วยด้วยซไปแล้วนะครับเนี่ยถูกแทนค่าด้วย C ละใส่เข้าไปแล้วนะครับ c เป็นค่าคงที่ครับแล้วคุณสมบัติการอินทิเกรตเนี่ยมันจะถูกดึงออกมานอกนอกอนาบริเวณการอินทิเกรตนะครับมันจะไม่อยู่ในพจน์นี้ละมันจะไม่อยู่ในในในนี้เขาเรียกว่าอินทิกรนนะ c จะออกมาข้างนอกได้นะครับดังนั้นบรรทัดต่อมานะครับ C จะออกมาข้างนอกละผมใช้อีกสีหนึ่งนะครับนะครับอยู่ข้างนอกนี่นะครับ ดังนั้นการอินทิเกรตนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นอินทิกรลจำกัดขอบเขตจาก0ถึงอินฟินิตี้และเป็น e กำลังลบ st คูณกับ dt นะครับไม่มีอะไรละซึ่งการอินทิเกรตจำกัดขอบเขตนะครับของ Exponential เฉยๆเนี่ยเราจะใช้เทคนิคการอินทิเกรตที่ชื่อว่าการเปลี่ยนตัวแปรนะครับผมจะเปลี่ยน dt เป็นลบ st นะครับผมยัดใส่เข้าไปเลยผมเปลี่ยน t เนี่ยเป็นลบ st นะครับเถื่อนนิดนึงนะครับ s t นะครับถูกอนุพันธ์นะครับ,ะะรบจะได้ลบ S นะครับและลบ S นะครับไม่ถูกพิจารณาเป็นตัวแปรเพราะตัวแปรของโจทย์ข้อนี้คือ T ดังนั้นลบ S ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับนะครับดังนั้นนะครับตอนนี้พดข้างนอกนะครับเครื่องหมายอินทิเกรตก็จะเป็นเซซีส่วนลบ S นะครับย้ายไปแล้วนะนมูฟแางนี้นะมูฟออกไปนะ ดังนั้นบทนี้นะครับก็จะเป็นอะไรครับสวยก็คือลบ c ส่วน s อินทิกร l ลจำกัดขอบเขตจาก0ถึงอินฟินิต e กํลังลบ st และก็ d ลบ st ครับเราสามารถหาอินทิกรอลได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็น e กํลัง u du นะครับเรามอง e กํลัง u du ก็เป็น e กํลัง u เหมือนเดิมนะครับดังนั้นผลการอินทิกรัลนะครับและจำกัดขอบเขตด้วยนะครับอย่าลืมเติม ขอบเขตบนละล่างนะครับก็เป็นลบเศษ c ส่วน s นะครับและก็ e กำลังลบ st ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจำกับด้วย0ถึง infinity แบบนี้นะครับ0ถึง infinity แบบนี้เรากันเทคครับเทคครั้งแรกนะครับให้ t เป็น infinity นะครับแล้วก็ลบกันกับการเทคครั้งที่2ก็คือให้ t เป็น0นะครับจะได้เป็น e กำลังนะครับลบนะครับลบ S อสคูณตี้เนี่ยมันคืออะไรก็ตามนะครับที่ยกกําลังลบตี้จะได้ศูนย์นะครับมันเป็นการลู่เข้าศูนย์นั่นเองและอีกครั้งหนึ่งก็คือลบเอสคูณศูนย์ได้ศูนย์อีกัลศูนย์ได้หนึ่งนะครับก็จะเป็นในพจน์นี้นะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นลบหนึ่งและลบหนึ่งก็มาคูณกับลบเซตี S, ส่วนเอสผลการอินทิกรัลนะครับก็จะเป็นเซส่วนเอสนั่นเองและจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ S นั้น ไม่เป็นศูนย์ครับเองอนไขแรกและเงื่อนไขที่2ก็คือในตอนที่แทนค่านะครับม็กซิมัมลบมินิมัมเนี่ยถ้าลบเนะครับที่ T ถูกแทนค่าด้วยอินฟินิตี้เนี่ยลบเจะต้องเป็นลบเตลอดการนะครับเนี้นะครับจะต้องเป็นเลขนิ่งๆไม่ถูกเปลี่ยนไปด้วยเครื่องหมายดังนั้น S จะต้องมากกว่า0นะครับหรือ S เป็นบวกนะครับก็ต้องคอมเมนต์ไปด้วยว่า S มากกว่า0นนะ นี่ก็คือผลการแปลงลาปาสของค่าของที่ครับ fs จะได้เท่ากับเซสุด s นะครับโดยที่ s จะต้องเป็นบวกเสมอนะครับเราจะอธิบายนะครับว่า s เป็นบวกเสมอโดยการพิสเขียนว่า s นั้นมากกว่า0ครับแค่นี้เขารู้กันทั้งทั้งวงการแล้วแหละว่า s จะต้องเป็นบวกนะครับผมสรุปง่ายๆนะครับผมขอเอากระดาษมาวางภาพง่ายๆหน่ยนะครับ ทับเลยนะครับดังนั้นนะครับผลการแปลลาปาสนะครับของฟังก์ชันค่าคงที่นะครับถ้า f t เนี่ยเป็นค่าคงที่ครับผ้นการแปลลาปาสนะครับก็คือ fs ก็จะเป็น c ซสซ่ส่วน S ครับแล้วก็ใส่เงื่อนไขนะครับว่า S จะต้องเป็นบวกเสมอถึงจะเป็นจริงนี่ก็คือผลการแปลลาปาสของฟังก์ชันค่าคงที่ครับหรือคอนสแตน t ์นะครับคอนสแตนต์ฟังก์ชันขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วฟังรับชมและสนใจนะครับผมอาจารย์มดธีรวุิแสงบุญขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมสวัสดีครับจาก,น,าจากนิยามการแปลงลาปาสนะครับก็คือ fs เท่ากับอินทิกรจำกัดขอบเขตจาก0ถึงอินฟินิตี้ยกกำลังลบ St คูณกับฟังก์ชันที่เราสนใจนะครับเทียบตัวแปร t ยูนิสเตปนะครับยูนิสเตปก็คือฟังก์ชันที่ f t เนี่ยนะครับถูกพิจารณาออกมานะครับได้เป็น ut แบบนี้นะครับซึ่ง ut เนี่ยแบ่งเป็น2ช่วงเวลานะครับช่วงเวลาแรกก็คือ0ูนยะครับก็ตั้งแต่อดีตนะครับจนไม่ถึงปัจจุบันครับก็คือก่อนจะถึงปัจจุบันก็คือที่สูนยนั่นเองแต่จะเป็น1นะครับตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงอนาคตครับดังนั้นเราก็จะใช้ ขอบเขตเวลานะครับก็คือ T น้อยกว่า0และ t มากกว่าเท่ากับ0นะครับตำราบางเล่มใช้ T มากกว่า0ูนยเฉยๆไปเลยเพื่อลดปัญหาที่อนาบริเวณค่า0ูนก็ไม่ผิดอะไรนะครับแต่ตำราหลายเล่มก็ใช้ T มากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับตรงนี้ไม่ได้ฟิกอะไรนะครับหรือบางทีก็เป็น T นะครับใช้ได้นะครับถ้าท่านเจอนะครับเราจะเลือกเวลานะครับที่ ut เท่ากับ1ครับเพราะว่า ขอบเขตของมันก็คือ0ถึง infinity นะครับเราไม่นำอดีตมานะครับน้อยกว่า0ูนะครับดังนั้น ut เท่ากับ1นะครับ ut เท่ากับ1ก็คือ e ยกกำลังลบ st เทียบตัวแปร dt นะครับ e ที่ก้าจะกัดขอบเขตจาก0ถึง infinity นะครับเท่ากับ fs แบบนี้นะครับตอนนี้เราเปลี่ยนจากฟังก์ชันของ t นะครับแทนเป็น ut และ ut พิจารณาแล้วเลือกตัวนี้นะครับ ซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับดังนั้นนิยามการแปลงลาปาสก็จะเป็น e ยกกำลงังลบ st นะครับและคูณกับ1ซึ่งไม่มีอะไรและก็เทียบ dt ไปเลยง่ายไหมครับตอนนี้ง่ายนะครับเพราะว่าเป็นรูปแบบอินทิกรัลนะครับยกกำลังนะครับ e ยกกำลังนะครับลบ st ดังนั้นเราก็ยัดลบ st เข้าไปใน t ซะเลยนะครับซึ่งอนุพันธ์ได้ลบ s เอาลบ S นะครับซึ่งอยู่ในรูปแบบของเซตหนึ่งส่วนลบ S เอนี่ยนะครับออกมาอยู่ด้านนอกนะครับดังนั้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับแปะสน่อยนะครับจะได้ต่อ,อยังนะแบบนี้นะครับใช้ประกาสีเงินแล้วกันจะได้รู้ว่าสไลด์สอง <laughs> ดังนั้นนะครับ fs นะครับเท่ากับลบเซนหนึงส่วน s อีกทีเก็จํากั่ขบเขตจาก0ถึง Infinity e กํลังลบ st นะครับเทียบ d ลบ st แบบนี้กันะครับเราใช้การเปลี่ยนตัวแปรนะครับเปลี่ยนจาก t เป็นลบ st นะครับและอนุพันธ์ได้อะไรจะอยู่ในพจน์ส่วนในพจน์ส่วนเป็นค่าคงที่ใดนะครับให้ไหลออกาข้างนอกนะครับถ้ามีตัวแปรต้องตัดในนี้หายนะครับ e ยกกำลังลบ st เทียบตัวแปร d ลบ st นะครับ ไม่มีปัญหานะครับในการหาเพราะฉะนั้นเราจะได้ e ยกกำลังลบ st เช่นเดิมนะครับแต่ต้องจำกัดขอบเขตจาก0ถึง Infinity นะครับตรงนี้ตรงย้ำนะครับอย่าลืมนะครับทำกันเทส Maximum m i n i m u m นะครับเข้าไปในตัว 8t นะครับโดยให้ t นะครับพดหน้านะครับถูกแทนค่าด้วย Infinity และพดหลังถูกแทนค่าด้วยสุดนะครับจะได้เป็นแบบนี้ครับเส้นหส่วน s นะครับ e ยกกำลังลบ s นะครับคูณ t พิจารณาต่อไปเลยนะครับถ้า s นะครับเป็น s เหมือนเดิมนะครับไม่ถูกเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับเช่นติดลบนะครับหรือเป็น0ูนย์ะครับก็ต้องกำหนดเงื่อนไขด้วยว่า s จะต้องเป็นค่าบวกเสมอดังนั้นก็จะเป็น infinity นะครับลบกับ e ยกกำลังลบ s คูณ0ูนะครับจะเป็น e กำลัง0นะครับต้องกำหนดเงื่อนไขนะครับ s ต้องเป็นบวกนะครับถึงจะส่งผลต่อพจน์นี้นะครับ ดังนั้นนะครับ e กำลังลบ t ได้0ูนย์ครับและ e กำลังศูนย์ได้1ครับพจน์นี้นะครับก็จะให้ผลออกมาเป็นลบหนะครับศูนย์ลบหนได้ลบหนนำมาคูณกับลบเศษหส่วน s นะครับก็จะได้เศษหส่วน s แบบนี้ครับและต้องคอมเมนต์นะครับว่า s จะต้องเป็นบวกนี่คือผลการแปลงลาปลาสของสัญญาณขั้นบันได1หน่วยนะครับหรือ unit step นะครับ รเราจะได้พ้นการหานะครับเป็นแบบนี้เราสามารถใช้ตารางนะครับสรุปนะครับก็เมื่อคลิปก่อนนะผมได้อธิบายไปนะครับผมแบ่งตารางนะครับนี่คือ Time Domain นะครับแบ่งกับ S Domain นะครับ เมื่อโจทย์ก่อนหน้านั้นนะครับก็จะเป็นค่าคงที่นะครับคือ4นะครับแปลงลาปลาจะได้เศษ4ส่วน s ครับและเมื่อกี้นี้ที่เราทำนะครับสดๆแลร้อนเลยก็คือยูนิเต็ปนะครับยูนิเต็ปสัญญาณ ut เนี่ยนะครับนะครับใช้ว่า ut ก็ได้นะครับหรือว่าหรือว่าเป็น1ก็ได้นะครับครับรู้กันนะครับหรือ1ก็ได้แปลงลาปลาจะได้เศษ1ส่วน s ครับ สำหรับหน่งน s นะครับต้อง c o m มนต์ด้วยนะครับว่า s จะต้องมากกว่า0ูนย์ด้วยและ s จะต้องเป็นบวกด้วยนะครับนั่นก็คือ s จะต้องมากกว่า0ูนนะครับเพราะส่งผลต่อการพิจารณาตอน exponential ยกกำลังลบ st ตอนแ take maximum ลบ minimum นั่นนะครับสำหรับ set ส่วน s ก็เช่นกันนะครับ s จะต้องเป็นบวกด้วยเช่นกันนะครับตำราหลายเล่มนะครับก็มักจะพิจารณานะครับตรงนี้ด้วยนะครับอย่าลืมเขียนนะครับนักศึกษาเวลาทำข้อสอบนะครับ แลงลาปาสอะไรเสร็จแล้วนะครับต้องบอกขอบเขตไปด้วยนะครับเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักที่ดีนะครับแล้วก็เป็นการบ่งบอกว่าเราละเอียดนะครับถึงขั้นสุดนะครับผมนะครับเราจะใช้ยูทีก็ได้นะครับหรือใช้1ก็ได้นะครับจะใช้ยูทีก็ได้ใช้1ก็ได้นะครับได้ทั้งคู่นะครับแตแบ่งรูปข้อนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับยูนิตสเปกนะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมและสนใจนะครับผมอาจารย์มดธีรุษแสวงบุญขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ